าว กลับไปดาว อันนี้พ่อพ่อไพ่ เอ้ย เจ๋งอันเนี้ยเยอะๆมากเอาไปเลยนะ อันเนี้ยที่ตัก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 
<chuckles>
อันนี้ที่ตัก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  ที่ตักตักตัก อันนี้ที่ยงเขินชาย อาบาเดี๋ยวตาบ้าง เอาตัวไหนคะ เอาตัวไหนคะ เอาตัวไหน พูดเลย
ดาวดาว
ดาวดาวอันไหน
สีชมพู
สีชมพู อันนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเคเอาไปเลยหนึ่ง
อืม
สองใช่ไหมเอาเกี่ยวใช่ไหม
ใช่
สองอันเลยเหรอ เอาอันนี้ด้วยเหรอ
ปลาวาฬเหรอ
อืมโดมา
อืม
อันนี้ด้วย ให้หมดเลยนะ จะหมดแค่นี้ เดี๋ยวป้องหางให้เราตักไม่ เดี๋ยวป้องให้